เฮ้ย มันนานแล้วนะ คุณพร้อมหรือยัง
โอเค ขอมา
หัวนะ โอเค เฮ้ย ยิงสิ
ไปด้วย มีคนยิงแล้ว
นายเหลือแค่คนเดียวแล้วนะ ทีมของคุณย่อยยับ
โอ้ ขอโทษด้วยนะ
เราทำคีย์บอร์ดพังไปอันหนึ่งแล้ว
นายก็ทำใหม่ซิ รออะไรอ่ะ
เออ
นายทำไมกากจัง เออ เอิม จะเยอะเกินไปแล้วนะ
ก็จับยาก คีย์บอร์ดอะไรเนี่ย มันต้องเลี้ยวด้วย เบื่อจริงๆ คีย์บอร์ดไร้เชนเลดน่าจะมีนะ เปลี่ยนสีได้สองแบบยี่สิบแบบ และก็เป็นคีย์บอร์ดที่ทำมาจากอลูมิเนียม เอาแบบนี้เลย อืม ความคิดดี
ยิงยิงยิง
เฮ้ยเฮ้ย
ยิง
อืออือ
อือหือกากจัง
ว้า
แต่นายการพิมพ์งาน ซิก เอ็กซ์ หนึ่งแปด อยู่นะ
ฮะ แสดงว่า โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว จะมันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอ้ อืม สว่างเหลือเกิน มองแต่ โอ้ อืม มีสวิตช์ไฟด้วย
โอ้โห คุณดูมีความสุขน่าดูเลยนะเนี่ย ว่าแต่พร้อมหรือยังนะ
พร้อมแหละ ฉันเริ่มคุ้นกับมันละ ไป ไป ไป
เตรียมตัวบอกลาคีย์บอร์ดธรรมดา แล้วมาพบกับคีย์บอร์ด mechanical อย่าง Razik เอ็กซ์ หนึ่งแปด ที่จะช่วยให้คุณเล่นเกมอย่างไม่สะดุดและมีความว่องไว